ว่านไพลดำครับว่านไพลดำไพลดำว่านไพลมันจะมีหลายหลายประเภทหลายชนิดมีไพลดำครับ และก็เป็นว่านมงคลด้วยสามารถที่จะ ป้องกันอะไรสารพัดโรคนะครับ นะกระชายตัวนั้นกระชายครับ กระชายตัวนั้นมันมีหลายพันธุ์อันนี้ก็กล้าเอาไว้ กล้าเอาไว้หมัก หมักขนุนครับ หมักขนุนตัวนี้หมักขนุน นะครับหมักขนุนหมักขนุนหมักขนุน กล้าเอาไว้หลายๆกำลังออกดอกกำลังช่อออกกำลังจะลงดินครับพี่น้อง แล้วก็เอา อันนี้ อันนี้ก็สักทองก็กลายเพิ่งจะติดครับ ถ้าคิดว่ามันรากแข็งแรงแล้วก็จะเอาไปลงดิน ส่วนสกายแหลกก็เอามาขังเอามาใส่ไว้เก็บไว้ในร่ม ก็ก็ซุน้ำออกเรื่อยๆเพราะน้ำมันมัน มันไม่ค่อยเอ่อเอ่อสแลนมันก็พอ มันไม่ซอดครับซอดภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานมันไม่ทะลุแต่มันก็ขังน้ำครับพี่น้อง เพราะว่าว่าจะทำออกแบบมุงหลังคาด้วยสังกะสีก็เลยเอานี่มากันทำเป็นชั่วคราวก่อนครับ วันนี้ปลูกนั่นไปเยอะครับ มะละกอที่ชำไว้นะฮะ ที่หว่านไว้ก็มาปลูกนะครับพี่น้องมะละกอ มะละกอภาษาอีสานมะละกอเออภาษามะละภาคกลางก็ว่ามะละกอภาษาอีสานว่าหมากหุงครับ หมากหุง อ่ากล้าตัวนี้เลยครับพี่น้องเอามาลงดินแล้วพี่น้องมาลงดิน อ่าตัวนี้มาลงดิน ได้หกหกหกหลุมครับพี่น้องหกหลุม เอาแทนต้นที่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 ปลูกเอาไว้แล้วครับพี่น้อง ได้กินผลแล้วมันก็เป็นช่วงเป็นช่วงอันนี้ป่ากล้วยครับว่าจะเป็นกล้วยฮอลแลนด์ อ่าฮอลแลนด์ก็มี กล้วยเอ่อฟิลิปปินส์ก็มี กล้วยต่างประเทศนะครับ <laughs> อันนี้หมากมี่ครับภาษาภาษาภาษาท้องถิ่นว่าหมากมี่ภาษาภาคกลางว่าขนุนขนุนพันธุ์ดีครับอ่าขนุนอ่าหมากมี่หนังครับไม่ใช่หมากนี่หมากมี่ฝ้ายนะครับพี่น้อง ก็ จะพาท่านมาดูนี่ปลาธรรมชาติครับพี่น้องเอาไว้รักษาอนุรักษ์เอาไว้ นะครับพี่น้อง อันนี้มะพร้าวหอมพี่น้องมะพร้าวหอมมะพร้าวหอม ชำเอาไว้ก็จะลงดินแล้ว